นี่
ไงสอ
นี่รอยแกะสลัก
นี่
ผาแอ
บนแท่นหิน
กับพระ
บริเวณผาพญาเต่าทองนะครับ พญาเต่าทองนี่ไม่ใช่แมงเต่าเลย
550
ตาดี
เอานี่ดิ2550 ไงสอ
นี่ นี่รอยแกะสลัก
นี่
ผาแอ
บนแท่นหิน
กับพระ
บริเวณผาพญาเต่าทองนะครับ
บ้าเอ้ย
พญาเต่าทองนี่ไม่ใช่แมงเต่าเลย
รอดแล้ว
550
เนี่ยนี่มัน
ตาดี
เอานี่ดิ
หน้าผาที่เป็นรูปเต่า
โอ้ยมันรู้อยากอยู่บ้าน
พญาเต่าทอง
บ้าเอ้ย
ก็คือที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ไว้
เนี่ยนี่มัน
นี่
หน้าผาที่เป็นรูปเต่า
แล้วนี่
อ่านมันชื่อเพิ่นอยู่ขอไข่ย่อยักษ์ขอไข่
ย่ออยากหัวอ่าง
ที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ไว้
นี่คอยนี่คอย
นี่
ไงสอ
นี่รอยแกะสลัก
นี่
ผาแอ
เอาผ้าตัวไหน
บนแท่นหิน
กับพระ
บริเวณผาพญาเต่าทองนะครับ พญาเต่าทองนี่ไม่ใช่แมงเต่าเลย
550
ตาดี
เอานี่ดิ2550อันดิ
โอ้ยมันรู้อยากอยู่บ้าน
พญาเต่าทอง
บ้าเอ้ย
ก็คือ
มันรอดแล้วเนี่ย
นี่
เนี่ยนี่มัน
นี่
หน้าผาที่เป็นรูปเต่า
โอ้นี่เนี่ย
แล้วนี่
อ่านมันชื่อเพิ่นอยู่ขอไข่ย่อยักษ์ขอไข่
ย่ออยากหัวอ่าง
ที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ไว้
นี่คอยนี่คอย